ให้เด็กมีส่วนร่วมในการ สอน โครงสร้าง แล้วก็ <coughs> เนื้อหาชัดเจนนะครับตัวอย่างก็ มาให้ดู แต่ว่าอาจจะรีบร้อนเนาะ พอตัวอย่างแล้วไม่รีบเขียนคำสั่งโทรหาผมอยู่ ให้ตรงนี้นะครับครูก็ใช้ตัวอย่างค่อยๆไป นะครับขึ้นมา ทีนี้ในการสอนกลุ่มนะครับก็คือว่า ถ้าเป็นกลุ่มครู เราเขียนคำว่าเรียนรู้ครับเขียนคำว่า ก็ ก็ดู ตามตัวอย่างนะครับ เพราะว่าเขาแนะนำนะครับ <coughs> หนึ่งก็ดีนะครับทำให้นักเรียนมี ปฏิกิริยาเพิ่มแรงนะครับในการทำแล้วก็ให้แก สอนกลุ่มซึ่งกันและกัน เป็นการพัฒนา แต่มีบางส่วนนะที่ยังเรียนอยู่ เพราะว่า เราต้องไป สรุปในคาบต่อไป ว่า ที่เราเรียนรู้ต่อไปแป๊บๆเดียว เรา ถือว่าเป็นครูที่ดีได้นะเพราะแต่ว่า ถึงแม้จะไม่เป็นครูมาก่อนก็ถ้าเตรียมการสอน นักเรียนก็เรียนรู้ได้
อ่าในในส่วนของ อ่าเวลาที่เราสอนน่ะเนาะในในการสอนนะไม่จำเป็นที่จะต้องวางสคริปต์ไว้บนโต๊ะก็ได้เนาะเวลาที่เราเตรียมอะไรมาเราถือกันไปก็ได้ ถือไปเวลาเราจะเขียนกระดานเราจะได้ดู ทีนี้พอหนูไม่ดูหนูก็เดินกลับไปไอ้โจทย์ข้อเดียวเนี่ยเดินกลับไปเออมันจำตัวอย่างไม่ได้เพราะฉะนั้นในนี้ถือไปเด็กก็ไม่ได้ว่าเออครูสมัยก่อนก็ยังถือหนังสือไปยืนเขียนใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นไม่ไม่ต้องไปกังวลเรื่องนี้ก็ถือไปมันเสียเวลาหนูเดินกลับไปกลับมาหลายรอบ ในภาพรวมก็โอเค
ครูก็ไม่มีอะไรครับชื่นชมในการที่ กระบวนการกลุ่มอยากให้ปรากฏอย่างนี้ อยากให้ปรากฏอย่างนี้เนืองๆเพราะเด็กได้มีส่วนร่วม เพราะว่าบางทีเราวินิจฉัยว่าเด็กเด็กรู้ไม่รู้เนี่ยวินิจฉัยไม่ค่อยออกหรอกถ้าเด็กมีส่วนร่วมสังเกตดูปุ๊บพอไม่รู้ก็กระบวนการกลุ่มปุ๊บไอ้คนเก่งมันจะวิ่งไปทันที สังเกตดูปั๊บเราจะวิเคราะห์ออกทันทีอย่างน้อยเป็นวิเคราะห์เบื้องต้น คนไม่เก่งคนไม่มีส่วนร่วมแสดงว่าคนนั้นนะ จะมีปัญหาแต่ไม่เข้าใจและต้องไปหาวิธีการแก้ปัญหาดูออกแป๊บเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดทำแบบนี้บ่อยเด็กคนเด็กเก่งเด็กอ่อนจะกล้าถามเด็กเก่ง บางทีมันไม่กล้าถามเรา เด็กจะถามคนเก่งทันทีเพราะฉะนั้นเป็นการช่วยอีกทางหนึ่งในการที่ช่วยช่วยเป็นครูคล้ายๆเป็นเพื่อนแนะนำเพื่อนจะดีมากนะครับตอนนั้นก็อื่นไอ้แก้เอกสารแก้หน่อยโครงสร้างในวิชาใส่ ใส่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 ชั่วโมงหน่อยนะไปเช็คดูนะ โครงสร้างวิชาอ้าวโอเคอ่ะเราถามมีอะไรเพิ่มเติม
มีใครถาม
มีอะไรถามไหมแล้วก็มี พอใจการสอนไหม วันนี้
ความพอใจของเราน่ะในระดับไหนอะไรยังไงหรือว่าเราติดขัดอยากจะถามว่าตัวนี้มันใช้ได้ไหมหรืออะไรประมาณนี้ก็ลองถามมา
อืม
มีไหม
พอใจการสอนไหมวันนี้อ่ะพอใจไหม
แต่ว่าเรื่องเวลานี่แหละค่ะ
เวลาเป็นไง
ไม่ทันค่ะ
ไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่
ขยายคาบหรือขยายคาบหรือนอกเวลา ก็แล้วแต่เราปรับ ครับโอเค
ทีนี้มันก็จะมาอยู่ในบันทึกหลังสอนใช่ไหมเราเตรียมมาบันทึกหลังสอนเรามีปัญหาอะไรเราก็บันทึกแล้วก็อยากให้บันทึกเป็นปัจจุบันเราจะได้รู้นึกภาพเหตุการณ์วันนี้เราก็บันทึกเลยนะและเสนอแนะนิดนึงพอชั่วโมงต่อไปถ้าจะเป็นการทดสอบการสอบไม่จำเป็นต้องใช้ข้อเขียนเนาะเราก็อ้าวที่ชั่วโมงที่ผ่านมาลองสุ่มถามดู เธอจำอะไรได้ไหมอะไรประมาณนี้ใครตอบได้ครูมีคะแนนให้ประมาณนี้
เอ่อ เอ่อก็อยากให้ เอ่อรวบรวมปั๊บบันทึกบันทึกก็ผ่านหน้าหมวดทุกครั้งครั้งแล้วก็เยี่ยมเยี่ยม ทำแบบนี้ดี พูดตรงๆนะที่ผ่านมา คือครูเคยบอกให้ส่งเป็นรายครั้งแบบเนี้ยก็ไปก๊อปปี้มาบางทีตรงบ้างไม่ตรงบ้างอย่างนี้ตรงดีมาก อยากอยากได้แบบนี้สอนไปทำไปสอนไปเขียนไปจะเอาจากที่อื่นมาก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอยู่ในแผนการสอนเราไม่เป็นไร แต่ส่วนใหญ่บางทีเห็นปั๊บเป็นรอยสวยงาม คือรู้ว่าบางทีเอาเข้ามาบางทีก็ไม่ได้สอนตามนี้ คือไม่ไม่ไม่ปลื้มถึงของเรากระบวนการของเราจะมีขั้นนำขั้นขั้นสอนและขั้นสรุปก็ไม่เป็นไรแต่กระบวนการข้างในสำคัญมากกว่าเข้าใจถูกเนาะแต่ความจริงเราสามารถจะวิเคราะห์ได้ว่าเป็นกระบวนการคิดแบบไหนสามารถจะแยกได้ ถ้าเราเราไปนั่งดูสักหน่อย เข้าใจเจตนาไหม อ้าววันนี้ขอชื่นชมกับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบห้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้